ครนามี จากละครนาคี
โอ้มื้อนี้ข้อยเบื่ออีหลีว่ะ อีพ่อคือให้ข้อยมาปฏิบัติงานที่ข้อยบ่มัก แต่มื้อนี้ก็ยังมีสายลม ข้อยอาจสินอนพักนิดนึงก็ได้ กระท่อมอีพ่อ เป็นที่ปลอดภัยสำหรับข้อย
จักหน่อยอีคำเปียกก็บ่อยู่แล้วกันละ
อีล่วงแก้วมันคือใด ข้อยอยากกวนมัน อ๊ะ อีล่วงแก้วมันอยู่ไหน มันนอนอยู่
คำเปียกมึงมาได้จากไหน
ก็ไปหาคอมึงไง อีล่วงแก้ว
มึงตามกูไม่ได้หรอก กูไม่ขี่รถของพ่อไป ไอ้มึงปล่อยกู
Stop, stop.
จะไปไหนดวงแก้ว อ๋อฉันกำลังหนีคำเปียก นี่นายทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่อะไรหรอกรีบหนีไปเถอะ รีบหนีไปเถอะ อ๋อเอาทุกคนก็ได้
ซ้ำ
บ้าดิ ย่านนี้มีบาดแผล ไม่เอาดีกว่า
เอาละ หาโตอีคำแก้ว ไม่หาโตอีล่องแก้วบ่ซื้อ ผีมันซื้อคำแก้วนี่น่ะ มันซื้อล่วงแก้ว แต่ผีมันซื้อคำแก้ว โอ้ ข่อยนี่ก็หลงหลงหลง เห็นมันแล้ว
เจ้าจะข่อยไม่ได้หรอก
หาได้เลย
ข่อยก็ไม่ยอม
บ่ยอมก็สร้าง
อีข้ามเปียกมึงอย่าเข้ามาใกล้กู
เฮ้ย กดไม่ได้ เอาได้แล้ว
คำเปียก คำเปียกที่ไปไหน
มันเรื่องของกู
มึงหยุดนะ เพื่อนมึงตาย มึงหยุดเดี๋ยวนี้
กูว่าตาย
โยนมาแม่มึงอ่ะ มึงเฮ็ดหยังกูว่าถูก
มันเป็นลูกผู้ชายแต่มันกลัวผู้หญิง มึงน่ะเป็นแค่แล้ว
เปียกเตี่ยมึง เกิดก่อนแล้วมึงดิ คืออยู่ของเรากู มึงกับว่าทิ้ง
เริ่ม
เอ้า เจ้าเฮ็ดหยังแล้ว
ก็เฮ็ดหยังอยู่นี่
นี่อีหยัง ข่อยก็นี่อีคำเปียกตัว แล้วเจ้าเฮ็ดหยัง
หนึ่งสองเริ่ม
มันไปหาเรื่องข่อย แล้วมันเฮ็ดหยังกับเจ้า
มันวิ่งตาม คงสิไปตบข่อย อ้าว
กลัวมันเป็นหยัง
ข่อยว่า เจ้าอ่ะ เป็นโรคกลัวผู้หญิงมากกว่า ข่อยปกติข่อยเห็นแต่ อีข้ามเปียกไล่ตามเจ้า เจ้าวิ่งหนีตลอด ข่อยจำได้แค่นี้ แต่รีบหนีกันบ่เดี๋ยวข่อยไปขึ้น
เริ่ม
มาตามข่อยมา เจ้าขึ้นไปตรงโน้นเลยข่อยจะขับเองข่อยถนัดมาก มันเอ้า เจ้าระวังเด้อ
โอเคข่อยข่อย
เริ่ม
มาเร็ว
เฮ้ยนั่นไง
ที่ซ่อนดีๆเลยข่อยว่า
ที่บอก อีข้ามเปียก
เร็วบอกลาด เฮ้ยตรงนั้นบอกลาดตามกูมา นี่นี่ ไม่ตรงนี้มันที่ส่งน้ำด้วยโอ้ย ข่อยไม่ย่านดอก ผีก็อีมันเกิดมากันละ ระวังเด้อ ของมันสดบอกลาด เออออกมาออกมามันขอมาได้บอ
ระวังเฮ้ย
เริ่ม
เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ นะคะละครนามีสนุกไหมคะ ถ้าสนุกก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กันเลยนะคะ
มาตามมือแล้วมือ
เพราะตอนนี้ เราจะลงเป็นนามีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสนุกนะคะ ถ้าสนุกอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไปพบกับ นามีตอนที่สองได้เลยค่ะ